แบงค์ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งโอ้โหแตนตึงเฮ้ยอันไหนวะ
พอเต็มเลยก็ทำให้เขาลุ้นไง ไปไหนนอ เออเขาก็
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nakeng Fishing ครับวันนี้ผมมาตกปลาหมายธรรมชาติเช่นเคยครับทริปนี้ก็เป็นทริปแรกของปี 2568 นะครับ เดี๋ยวเรารู้กันดีกว่าว่าวันนี้เราจะหมานไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 แล้วนะครับ มาครับมาลุ้นกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อกะทิที่ผมทำเอามาผสมกับลำครับ อันนี้กะทิผสมลงไปในลำนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าเผื่อมันจะหมานครับ ไม่มีตัว หรือว่าปลาน้อยมาเล่นเหยื่อ อันนี้ก็ดึง มีคันนึงครับ คันที่สามน่าจะอยู่ครับคันที่สามนี่ครับปลานิลครับ คันที่สามน่าจะอยู่ครับ นี่ไว้ไซส์งามๆนี่ครับผมปลานิลไซส์งาม ไซส์งามงาม ไอเราก็ลุ้น ไอ้ ปลาตะเพียนครับโอ้นึกว่าปลานิล เรียกใหญ่เรียกเสียงหลงเลย ขวามือ
แถวสปริงเวย์ไม่มีใครเล่น
ไม่มีเลยเหรอตอนนี้
ส่วนมากจะเล่นแถวหลักแล้วก็ลามไป แถวสปริงเวย์ไม่มีใครเลย ผมก็ไม่เคยไปเล่นผมก็ไม่ติดใจสปริงเวย์ผมก็ไม่ไป แล้ว ตัวเล็กขาดหมดใช้หมดแล้ว
เอาเลย โอ้ตัวนี้ไซส์ดีอยู่ ลอกพัง ตัวนี้ตัวดี
ลองดิเบ็ดใหญ่ๆ
นี่ครับปลานิลครับโอ้ตัวนี้ตัวสวยเลย แจ๋ว
ลูกพี่นอนลูกน้องตก ลูกพี่เข้าไปบ้านลูกน้องเฝ้าอย่างเงี้ย ไอ้แบงค์ก็ได้ไปแจมเขาอยู่
อ๋อครับ โอ้ยไม่อยู่ โอ้ดึงเบ็ดแทบร่วงเลย โอ้เสียดาย หมดราวเลย โอ้มันดึงแรงจริง โอ้เสียดายไว้มันไม่ได้สวิงเว้ย
หาย
เก่งเนาะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งโอ้โหแตนเต็มเลยเฮ้ยคันไหนวะ คันไหนอะ คันไหนอะ เอาคันนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ มันก็หลอกตัวเท่านี้ดึงซะ แม่
ดูดิ
กินหมิ่นเลยใช่ไหม
หมิ่นมากครับ
กินมากแล้วเบ็ดเบอร์เล็กปลากินเบ็ดเบอร์เล็ก
หมิ่นมาก กิน โคตรหมิ่น โอ้โหอย่างหมิ่นเลย ปลานิลย้ำบ่ายครับ หลังจาก ดึงว่าวไปหลายที อันนี้ปืนยิงปลาพัฒนาไปถึงไหนยิงทะลุทะลวงหมด กดแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูตัวดิ <laughs> โอ้โหดูมันกินมันน่าจะกินสนิทกว่านี้นะ
กินหมิ่นมากเลยไง
ครับ โอ้ยเนาะ <laughs> ใช้น่ารัก โอ้ได้อย่างนี้ต้อง10 ตัวพอแล้ว
ไอ้ผมกับไอ้แบงค์มาขุนซะอ้วนบักเลย แต่มันก็กินเลยเนาะเพราะว่ามามันเข้าอยู่แล้วครับทีนี้ก็ ปักไอ้นี่เลยปักสมอเลย
รอบพังด้วย
<laughs>
นม บอกผมไม่ทันปลา โอ้ผมลบทิ้งไปแล้ว
ไซส์ไหนน้อไง
เออเขาก็ทีนี้เขาก็คิดโอ้โห
เอ้ยสวยๆนี่
ผมลบทิ้งไปแล้วเลย
นะ
สวยอยู่ตัวเนี้ย
ไอคนดูก็จะโอ้โห ของใหญ่ว่ะ
ดูนี่เนี่ยปลาดึงยิกยิกโอ้อ้วนดีจังเลย ไม้แตกนะเนี่ย
ผมไม่ลงคลิป
ก็ถึงป่า
ไปสวยเลย หมายหนึ่งแต้มครับยามไม่บายปานิน
ในใบเนี่ย
เดินยากนะพี่ตะคอ
นั่นแหละ อย่างว่าที่เนี่ยที่มาที่นี่เพราะอะไรเพราะพื้นมันเรียบๆอย่างนี้ไง
คันเดิมเฮ้ย
มานั่งเล่นนี่เลย
มาเล่น
ตึงด้วย
บ้านในเขาอยู่นี่มาสายๆ
คันเดิมมาพี่
เดี๋ยวปลามันอ้วนไงมันเลยสู้
นินน้อย โอ้โหตัว กินโคตรหมิ่นเลย เก็บทุกรายละเอียดช้อนทุกตัว เล็กใหญ่ช้อนหมด ตัว เหยื่อยังอยู่เลย
มีทุกไซส์เลยเนาะ
กินทุกไซส์ หมายหนึ่งแต้มครับปลานิลครับ3 โมงแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของทริปครับ ปลานิลน้อยครับ อ่างมาพอดีแม่งหมดเลย
แล้วเนี่ยครึ่งแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อให้กินแล้วงั้นนะไอ้แบงค์บอกว่า3 โมงนี่มันดึงอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงจะครึ่งนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวให้ดูผลงานก่อนกลับครับ ถังน้อยๆ ผมก็ได้เยอะอยู่เนี่ย
โอ้ ใส่สวยเลยนะสวย
นี่ครับผลงานก่อนกลับครับ ก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับ มีทั้งปลาตะเพียนปลาหมอปลานิลครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบายครับ
คลิปก็
ตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่เป็นผลงานของเขาครับ นี่เป็นผลงานของผมครับทริปแรกของปี 2568 ครับ มีแต่ตัวงามทั้งนั้นครับปลานิล ปลาตะเพียนก็มีปลาหมอตาลก็มีครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายครับผม